สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ แปด นำค่าที่โจทย์กำหนดแทนค่าในตัวเลือก มาจากหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ เจ็ด คู่มือตัดตัวเลือก ตัวอย่างที่ แปดจุดหนึ่ง ข้อสอบคณิตศาสตร์กปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ข้อใดเป็นสมการของไฮเปอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางที่ ศูนย์ ศูนย์ โฟกัสที่ ห้า ศูนย์ กับลบ ห้า ศูนย์ มีจุด ศูนย์ ลบ สี่ เป็นจุดปลายข้างหนึ่งของแกนสังยุค แล้วก็ให้สมการ ไฮเปอร์โบลามา สี่ ตัวเลือก จากคำว่าโฟกัสคือบวกลบห้าแล้วก็ศูนย์ ความหมายในที่นี้ก็แปลว่าจุดยอดจะอยู่ที่บวกลบ a แล้วก็ศูนย์นะจากเงื่อนไขเนี้ยนะ เพราะว่ารูปประกอบแล้วเนี่ย จุดยอดอยู่ที่บวกลบ a กับศูนย์เนี่ย ดูภาพประกอบนิดหนึ่ง โฟกัสอยู่ที่ลบห้า ศูนย์กับห้า ศูนย์ก็แปลว่าจุดยอดอยู่ที่บวกลบ a ศูนย์ นะ โดยที่เราไม่ต้องรู้ว่า a เป็นสามก็ได้ ความหมายของคำว่าจุดยอดคือ บวกลบ a แล้วก็ศูนย์แปลว่า แกนไฮเปอร์โบลาต้องทับแกน x นะแต่ตัวเลือกสาม แกนไฮเปอร์โบลาทับแกน y ก็ต้องตัดทิ้ง ตัวเลือกสี่ แกนไฮเปอร์โบลาทับแกน y ก็ต้องตัดทิ้ง นะ นี่เอาเงื่อนไขของโจทย์มามาใช้ ถัดไปนะคำว่า ศูนย์ ลบ สี่ เป็นจุดปลายแกนสังยุค b ก็ต้องมีค่าเป็นสี่ พอ b มีค่าเป็นสี่นะตัวเลือกหนึ่ง จัดรูปแล้วนะจัดรูปแล้ว b มีค่าเป็นสี่ ตัวเลือกสอง จัดรูปแล้วนะ b มีค่าเป็นสาม ตัดตัวเลือกสองทิ้ง นะเพราะฉะนั้นก็คำตอบคือตัวเลือกหนึ่ง นะภาพนี้ก็วาดให้เห็นประโยชน์ของโปรแกรม GeoGebra เนี่ย สำหรับครูผู้สอนนะเอาไว้ ทำเอกสารประกอบการสอนนะเขียนสมการแล้วก็ได้ไฮเปอร์โบลาเลย ตัวอย่างที่ แปดจุดสอง นะมาจากข้อสอบคณิตศาสตร์กปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถ้า f นะฟังก์ชัน f นี่แหละนะสูตรก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งส่วนสาม แล้วข้อใดถูกต้อง F inverse นะ เป็นฟังก์ชันไม่เป็นฟังก์ชันนะ อันนี้เป็นสมการเส้นตรงธรรมดานะ มี inverse function พอมี inverse function ก็แปลว่า f inverse เป็นฟังก์ชันด้วยนะตัวเลือกสองก็ต้องตัดทิ้ง นะ ตัวเลือกสี่ก็ต้องตัดทิ้งนะ นะมาอ่านแนวคิดกัน เพราะว่าสูตร f(x) คือ f เป็นฟังก์ชัน one to one f inverse เป็นฟังก์ชันแน่นอน ตัดตัวเลือกสองกับตัวเลือกสี่ทิ้งละ ต่อไปดูตัวเลือกหนึ่งกับตัวเลือกสามนะ ลองแทนค่าเลยเนี่ย f สี่เป็นสามไหมแล้วก็แทนค่า x เป็นสี่ f สี่เป็นสามนะก็แปลว่า f inverse สามมีค่าเป็นสี่ ตัวนี้ถูก นะเลือกเลย ตัวอย่างที่ แปดจุดสาม มาจากข้อสอบแข่งขัน กำหนดระบบสมการนะเรียกแบบยากๆก็ระบบสมการ ไม่ใช่เชิงเส้นหรอกนะ วงกลมตัดกับเส้นตรงนะ A เป็นเซตคำตอบนะ คู่ลำดับ เอ บี กับ ซี ดี เนี่ยถามว่า A บวก B บวก C บวก D เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย อันเนี้ยตรงกับคำว่านำค่าที่โจทย์กำหนด มาช่วยในการตัดตัวเลือกได้เลย นะ A บวก B เป็นห้า C บวก D เป็นห้ารวมกันก็เป็นสิบ ได้คำตอบเลย ตัวอย่างที่ แปดจุดสี่ นะข้อสอบคณิตศาสตร์กขปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมการพาราโบลานะ y เท่ากับห้าเป็นไดเรกติกก็วาดรูปประกอบเลยนะ มีโฟกัสที่จุดศูนย์กลางของวงกลม นะต้องจัดรูปนิดหนึ่งถึงจะเห็นจุดศูนย์กลาง จัดรูปแล้วนะวงกลมมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ สามลบหนึ่ง จุดศูนย์กลางวงกลมนะ เพราะว่าจุดยอดพาราโบลาต้องอยู่ระหว่างไดเรกติก นะ กับจุด สามลบหนึ่ง กึ่งกลางระหว่างสองอันนี้นี่ห้านี่ลบหนึ่ง กึ่งกลางก็ สาม สอง สาม สอง เป็นจุดที่โจทย์กำหนด นำค่าที่ได้แทนค่าในโจทย์เลย x สาม y สอง แทนตัวเลือกหนึ่งแล้วยังใช้ได้ แทนตัวเลือกสองแล้วยังใช้ได้ พอแทนค่าในตัวเลือกสาม นะ เงื่อนไขนี้ไม่จริงละตัดทิ้ง แทนค่า x สาม y สอง ในตัวเลือกสี่ เงื่อนไขนี้ไม่จริงละตัดทิ้ง นะเหลือสองตัวเลือก ตอนนี้เราเหลือตัวเลือกแค่สองตัวนะแล้วก็จากกราฟที่วาดมานั้นนะเป็นพาราโบลาคว่ำนะ จากภาพที่เราวาดไว้เนี่ยนะเป็นพาราโบลาคว่ำ จัดรูปพีชคณิตตัวเลือกที่หนึ่งนะสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองติดลบ ก็แปลว่าเป็นพาราโบลาคว่ำ ตัวเลือกที่สองสัมประสิทธิ์ x กำลังสองตัวนี้เป็นบวกก็แปลว่าเป็นพาราโบลาหงาย เพราะฉะนั้นตัดตัวเลือกสองทิ้ง ต่อไปเรามาดูวิธีจริงกันบ้าง จุดยอดพาราโบลาคือ สาม สอง c ติดลบก็เป็นพาราโบลาคว่ำแทนค่าในรูปแบบสมการพาราโบลา จัดรูปแล้วนะตัวนี้ก็ไปตรงกับ ตัวเลือกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นการนำค่าที่โจทย์กำหนดนะ ไปช่วยในการตัดตัวเลือกนะก็เป็นคำแนะนำอีกแบบหนึ่งของเทคนิควิธี ตัดตัวเลือก ติดตามคลิปถัดไปหัวข้อที่ เก้า ความชันก็ตัดตัวเลือกได้ สวัสดีครับ